6 เดือนแล้วยังช่วยพี่ไม่ได้ ยังคงเดินหน้าช่วยพี่สาวอย่างเต็มที่สำหรับลุกซ์ ชาญวิทย์น้องชายลูกทุ่งสาวใบเตยสุธีวันเดินทางมาศาลอาญาเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมทนายความส่วนตัว ซึ่งถือเป็นครั้งที่ 3 แล้วที่ยื่นหลักทรัพย์ 5 ล้านบาท และเอกสารหลักฐานเพิ่มเติม รวมทั้งพาสปอร์ตเล่มจริงของใบเตย เพื่อวางเป็นประกันในการขอปล่อยตัวพี่สาวชั่วคราว ระหว่างรอพิจารณาคดีฉ้อโกงแชร์ Forex 3D ข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงิน ที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และความผิดตามพรบใบไม้ คอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยศาลอาญาพิจารณาแล้วเห็นควรนัดไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวของจำเลยวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้เวลา 10 นาฬิกา ด้านทนายความเปิดเผยว่า ครั้งนี้ค่อนข้างมั่นใจ ถือว่ามีสัญญาณที่ดีศาลได้พิจารณานัดไต่สวนอีกครั้ง โดยต้องนำตัวใบเตยมายังศาลอาญาในวันดังกล่าวด้วย แต่ก็ขึ้นอยู่ที่ดุลยพินิจของศาล ล่าสุดใน IG Story ส่วนตัวลุกซ์น้องชายใบเตยได้เคลื่อนไหว ด้วยการโพสต์ภาพแชทพูดคุยกับแฟนหนุ่มที่จากไปแล้วบอกว่า ที่รักวันนี้หนูยังพาพี่เตยออกมาไม่ได้นะคะจะ 6 เดือนแล้ว ที่พี่เตยอยู่ในนั้นหนูทำดีที่สุดแล้วค่ะพี่ๆทีมทนายก็ทำได้ดีกันมากๆแล้วหนูเห็นใจพี่ๆเขามากๆพี่จิ้งกับพี่เฟิร์นช่วยกันแบบเต็มที่มากๆเลยเดือนหน้าหวังว่าหนูจะพาพี่เตยกลับบ้านได้นะคะที่รักอวยพรให้หนูด้วยนะรักและคิดถึงมากที่สุดค่ะ รอบนี้ศาลจะพิจารณาอนุมัติให้ปล่อยตัวใบเตยชั่วคราวตามคำร้องขอหรือไม่คงต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งนะคะ